สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 849 ค่ะ 849 ส้มใส่รหัสไว้ให้ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือ ราย ID แอดเป็นอันนี้เท่านั้นมีตัวแอดนำหน้า แล้วก็ VIPA วิภาเป็นตัวพิมพ์เล็กภาษาอังกฤษอันอื่นไม่ใช่นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกไลน์โทรมาสั่งก็ได้ค่ะ ที่เบอร์โทร 2 เบอร์ด้านบนขวามือนี้ โดยแจ้งรหัสคลิปที่ 849 แล้วตามด้วยสี งานเสื้อที่ส้มใส่อยู่ตัวนี้จะเป็นงานผ้าป่านปักฉลุ ซึ่งจะบอกว่าลายสวยมากและปักฉลุให้ทั้งตัวแบบมีแบบมันดูละเอียดมากแล้วมันดูหรูหราได้หวานได้ แต่ว่าขออภัยจริงๆนะคะ หนูรู้ตัวเลยว่าตอนที่หนูใส่อยู่ตัวเนี้ย คือมันหลวมมาก คือจะแอบเมานิดนึง ช่วงนี้จะลดความอ้วนอยู่นะคะ หนูกำลังลดความอ้วนลดหุ่นอยู่แล้ว ตอนนี้หนูใส่เสื้อ 44 ในการรีวิว มันก็เลยอาจจะใหญ่กว่าตัวหนูไปนิดนึงนะ บางทีอาจจะไม่ได้ใส่เอง บางทีหนูอาจจะขอใส่หุ่นหรือว่าถ่ายใส่ไม้นิดนึงนะคะ เพราะช่วงนี้หุ่นเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะคุณแม่เป็น free size อกเสื้อ 44 นิ้วนะคะ ที่สวยมากนะคะ น้องสวยมาก อันนี้คือแต่ว่ามันเป็นไซส์ใหญ่กว่าตัวหนูเยอะเลย ตัวนี้จะเป็น free size อกเสื้อ 44 นะคะ นี่สวยมาก สวยมาก บางทีอาจจะต้องขออนุญาตใส่ไม้บ้าง เพราะว่าบางทีหนูรู้ตัวเลยว่าหนูใส่แล้วมันหลวมจริงๆ คุณแม่ค่ะ ตัวนี้ free size กำลังดีนะคะ ไซส์ 44 ตอนนี้เป็นไซส์ที่ขายดีอันดับหนึ่งของร้านเลย ปกติตอนแรกอาจจะเป็น 42 แต่ตอนนี้เขาเถิบมาเป็น 44 แล้ว 46 ก็ขายไม่ดีเท่า 44 44 เป็น free size ที่เราขายดีที่สุดนะคะเราหลังก็เลยจะแบบเอา 44 มาขายเยอะนะคะ แต่ว่าเป็นตัวผิดที่ตัวหนูเองที่ช่วงนี้หนูผอมลงมันก็เลยใส่ 44 แล้วมันดูโครกแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าตัวนี้ถ้าคุณแม่อกจริงตั้งแต่ประมาณ 38 ขึ้นไปจนถึงไม่เกิน 42 ใส่ได้ใส่สวย แต่ส้มมาอกเหลือแค่ 32 33 เท่านั้นส้มก็เลยใส่ 44 แล้วมันหลวมนะคะ อย่าดูหุ่นหนูเยอะนะคะอย่าดูหุ่นหนูเยอะ อันนี้พูดจริงๆ ช่วงนี้ผอมลงผอมลงหลายโลนะคะ ก็เลยใส่เสื้อ 44 ไม่ค่อยได้นะคะ คุณแม่อกตั้งแต่ประมาณ 39 40 38 39 40 เป็นต้นไปไม่เกิน 42 ใส่ได้ใส่สวยนะคะ ใส่ได้ใส่สวย แต่ส้มมาตัวเล็กเองนะคะ หนูก็เลยใส่เสื้อตัวนี้ไม่ได้เนี่ยน้องสวยมากแล้วคุณแม่ดูลายอลังการมากลายสวยมากนะคะ ตัวนี้เป็น free size อกเสื้อ 44 ความยาว 23 นิ้วค่ะ ความยาว 23 นิ้วนะคะ ราคาก็น่ารักคุณแม่ค่ะ ราคาน้องก็น่ารักอยู่ที่ 790 บาทเท่านั้น ได้งานสวยขนาดนี้ 790 บาท โอนชำระจะส่งให้ฟรี เก็บปลายทางบวก 50 บาทนะคะ อันนี้บางทีต้องขอยัดใส่หุ่นแล้ว เพราะว่าส้มไม่ไหวทำใส่ไม่ได้ แต่น้องคือสวยมาก เนี่ย แล้วคือมันดูแบบว่ามีสูงๆต่ำๆด้วยนะ มันมีดูมันมีรายละเอียดด้วยนะ มันเป็นงานปักฉลุ เป็นผ้าป่านปักฉลุนะคะ เนื้อผ้าป่านปักฉลุสวยมาก นี่นะคะ และคือแบบก็แบบเป็นงานคอปกเชิ้ตผ้าติดกระดุมหน้า กระดุมก็คือใช้เป็นกระดุมปั๊มให้ ก็คือผ้าตัวเดียวกันกับตัวเสื้อนั่นแหละ แล้วก็มาปั๊มเป็นกระดุมให้ สวยมาก ราคาก็ดีงามที่สุด 790 บาท และได้ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งตัวเลยนะคะ ทั้งแขนทั้งตัวเลยแบบนี้ สีไม่ให้ 3 สีนะคะอ่ะเดี๋ยวส้มขึ้นไซส์และขึ้นราคาไว้ให้ต่อทันคลิปนะคะ free size 44 ความยาว 23 ราคา 790 บาท สวยที่สุดรุ่นนี้นี่เลยนะคะ ตัวนี้ไม่มันจะไม่ใช่เนื้อแบบมันไม่ใช่เนื้อ cotton ปักฉลุธรรมดาที่แบบเห็นๆกันด้วยนะ อันนั้นบางทีมันก็แข็งเนาะแล้วก็ไม่ใช่ชีฟองปักฉลุอันนั้นบางทีมันก็ไม่ใช่เนื้อนี้ อันเนี้ยเนื้อมันจะแบบเหมือน จริง ๆ มันเหมือนแบบเป็นแก้วๆเลยด้วยซ้ำนะคะ แต่คุณแม่บอกว่าเป็นผ้าป่าน อันนี้นี่เนื้อผ้าเขาก็สวยมากมันเหมือนเป็นแบบแก้วๆเลยเป็นเหมือนแบบ สวยมาก อันนี้เนื้อเขาแล้วคุณแม่ดูลายหนูชอบลายมาก นี่ลายเขา ที่สุดนะคะ มี 3 สี รุ่นนี้มีทั้งหมด 3 สี ถึงแม้ส้มจะใส่ไม่ได้ มันใหญ่ไปเดี๋ยวหนูก็จะเปลี่ยนให้ดูนะคะ สีแรกที่หนูเลือกใส่มาเปิดคลิปจะเป็นสีม่วงคุณแม่คะจะเป็นสีม่วง ผอมลงดีใจกับหนูด้วย ตัวนี้นะคะสีม่วงค่ะ จะเป็นเฉดม่วงอ่อนนะคะ เป็นประมาณม่วงดอกมะเขือเนาะเป็นประมาณม่วงอ่อนนะคะ ตัวนี้ม่วงหลังๆมาม่วงเราขายดีนะคะ หนูก็เลยเลือกม่วงมาใส่เปิดคลิปนะคะ ตัวนี้แบบเขาจะเป็นงานคอปก คอปกแบบนี้เนาะพาติดกระดุมหน้านะ แขนกระบอกค่ะ ความขนาดแขนกำลังดีนะคะ ไม่ได้แบบเป็นปลายบาน ไม่ได้เล็กเกิน แล้วก็ไม่ได้ใหญ่แฟชั่นเนาะเป็นขนาดที่แบบกำลังสุภาพเรียบร้อยแบบนี้ แล้วก็ความยาวน้องจะอยู่ที่ประมาณ 3 ส่วนหรือว่าคุมข้อศอกนะคะ แล้วก็ทั้งหน้าและหลังเลยนะคะ ก็คือจะได้ผ้าตัวนี้ อันนี้คืองานด้านหลังนะคะ และรุ่นนี้ก็คือมีซับในให้ก็คือใช้เป็นผ้าของเขานั่นแหละซับในให้ทั้งตัวเลย ไม่ต้องกลัวบาง ไม่ต้องกลัวเห็น ไม่ต้องกลัวว่าไอ้ที่ฉลุฉลุอันนี้จะเห็นเนื้อเราไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวส้มเอาให้ดู อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้1ชั้น อันนี้1ชั้นที่เป็นฉลุฉลุนะคะ อันนี้แต่ว่าเรามีซับในให้ตัวนี้ อันนี้อีก1ชั้นนี่เลยนะคะเป็นอีก1ชั้นนะคะ เป็นผ้าซับในให้อีก1ชั้น ผ้าซับในก็ไปใช้เป็นผ้าซับในแบบว่าเป็นผ้าตัวเดียวของเขาอะค่ะนะคะ แล้วคือเนื้อมันละมุนมาก สีหวานมากสวยมากนะคะ คือไม่ต้องกลัวว่าฉลุๆเนี่ยจะเห็นเนื้อเรานะคะ มีซับในให้ทั้งตัวทั้งหน้าและหลังไปเลยนะคะอ่ะรูปแบบไม่มีอะไร คอปกเชิ้ตแขนกระบอกผ้าตะกรุมหน้าแค่นี้นะคะ แต่รุ่นเนี้ยที่สุดเลยคือผ้ามันลายสวยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวส้มยืนให้ดูผ้าอีกรอบหนึ่งนี่นะคะ ผ้าเขาสวยมากสวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะสวยมาก ชอบลายมากมันดูมีมิติอ่ะมันดูแบบไม่ได้ฉลุแบบเหมือนปกติทั่วไปอะค่ะมันดูมีมิติของลายเขานะคะฉลุนะคะก็คือไอ้ตรงที่เป็นรูนี้แล้วก็งานปักนะคะก็คือที่มันเป็นลายแบบนี้นะคะส่วนลายตัวนี้มันมีความแบบเดินเส้นนะคะของลายที่แบบเหมือนแตกต่างจากอันทั่วๆไปด้วยนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะอันนี้นะคะนี่ลายแบบทั้งตัวนะคะเวลาเห็นทั้งตัวจะได้เป็นลายนี้เนาะแบบใกล้ๆก็คือจะเป็นลายนี้สวยมาก ใช้คำว่าสวยได้สิ้นเปลืองที่สุดสำหรับคลิปนี้นะคะ790 บาทเท่านั้นคุณแม่ค่ะ3สีนะอ่ะสีแรกค่ะที่ส้มใส่เดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนอีก2สีให้ดูนะอันนี้ใส่ดูสีม่วงไปก่อนหนูเขินมากเลยอ่ะโอ้ย อ่ะนี่นะคะรวมมันเหลือนิดนึงนะอย่างที่บอกไปหนู ตัวอกจริงเหลือ32แก่ๆนิดๆเหลือ3ประมาณนั้นแหละค่ะแล้วก็ต้องใส่เสื้อ44ในการรีวิวมันก็จะเหลือๆนิดนึงนะคะอ่ะอันนี้สีม่วงค่ะ สีม่วงค่ะเป็นม่วงอ่อนดอกมะเขือนะคะสีม่วงค่ะ ใครที่อยากได้โทนสีหวานแต่ไม่ได้อยากไปชมพูชมพูแม่มีเต็มตู้แล้วหนูก็เชียร์เป็นม่วงนะตัวนี้มันไม่ได้แบบม่วงเข้มม่วงดูน่ากลัวเลยนะคะแถมหวานด้วยนะคะเดี๋ยวส้มยืนให้ดูลาย เขานี่ค่ะสีม่วงค่ะ แขนนะคะสำหรับตรงแขนนะคะก็คือจะไม่ได้มีซับในเนาะมันก็จะเห็นเนื้อเราแต่ว่ามันก็ไม่ได้โป๊อะไรนะคะเพราะว่าเป็นเนื้อตรงแขนเนาะอ่ะก็จะเป็นตัวนี้นะคะเป็นฉลุนะคะลายสวยมากอันนี้คือแบบตรงแขนไม่มีซับในเนาะแต่ตรงตัวทั้งหน้าและหลังมีซับในให้ค่ะ สีม่วงค่ะคุณแม่ค่ะ790 บาทเท่านั้นไซส์ดีงามด้วยไซส์44นะคะ free size อกเสื้อ44ค่ะ สีม่วงค่ะ รหัส849ค่ะตัวที่ส้มใส่อยู่ตอนนี้จะเป็นสีชมพูค่ะยืนให้ดูสีขออนุญาตเอาไมค์ออกให้ค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้านหลังก็จะได้เป็นผ้าตัวเดียวกันได้เป็นงานปักฉลุนะคะลายตามนี้เลยทั้งหลังนะคะซึ่งบอกเลยว่าอลังการมากน้องบอกเลยว่าตัวนี้คุณแม่ใส่ไปมีคนทักแน่นอนว่าเสื้อสวยเสื้อเด่นเสื้อแบบลายมันเก๋แล้วก็แปลกแล้วก็ดูหรูหราดูหวานได้คือแบบ สวยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ซ้ำใครแน่นอนสำหรับตัวนี้นะคะแล้วก็สีชมพูตัวนี้เป็นชมพูกลางๆความเข้มกำลังดีไม่ได้แบบเข้มแบบชมพูเข้มชมพูแก่เกินจนทำให้แบบดูแก่ดูสูงวัยไม่ใช่ขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้อ่อนเกินแบบเด็กอะไรอย่างนั้นนะคะบอกเลยว่าเป็นความเข้มกำลังดีที่ทำให้ลายปักอะมันดูสวยแล้วก็เด่นนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอ่ะสีชมพูค่ะ เดี๋ยวส้มเทียบกับสีม่วงให้ดูนะคะ สีม่วงนะคะ สีม่วงยังมีความอ่อนกว่า <laughs> สีม่วงยังมีความอ่อนกว่าความม่วงยังมีความแบบเป็นพาสเทลม่วงอ่อนอะไรเงี้ยม่วงคือถ้าทำมืดเลยคือมันอาจจะเข้มไปเลย อาจจะดูน่ากลัวไปเลยนะคะ อันนี้เป็นม่วงอ่อนนะคะ ซึ่งลายนี่เมื่อกี้ไม่ได้ดูให้ดูชัดความม่วงนะคะ สีม่วงก็สวย ใดๆอ่ะสีม่วงค่ะ สีม่วงกับสีชมพู ประมาณนี้นะคะเหลือเหลืองอีกอันหนึ่งเดี๋ยวดูไปเปลี่ยนเหลืองให้ดูนะคะ นี่ ม่วงนะคะ ให้ดู 3 วิค่ะ สีชมพูค่ะ 790 บาทเท่านั้น ถูกมากนะคะ ถูกมาก 790 บาท โอนชำระจะส่งให้ฟรีเก็บปลายทางบวก 50 บาทนะคะ สีชมพูค่ะ 49 ค่ะ งานผ้าป่านปักฉลุนะคะ แล้วก็สีที่ 3 สีสุดท้ายจะเป็นโทนเหลืองอ่อนค่ะ ตัวนี้ของจริงจะประมาณเหลืองเหมือนเหลืองเปลือกมะม่วงสุกคุณแม่ค่ะ แล้วก็จะมีความแบบปักฉลุสีขาวเนาะ มันก็จะมีความสีอ่อนพาสเทลพัดใจแบบนี้นะคะ สีเหลืองค่ะ เหลืองนะคะ match กับกางเกงครีมเนาะเขาเป็นโทนเดียวกันนะคะ ก็จะได้ลุคคุมโทนสวยๆแบบนี้นะคะ คุณแม่ตัวนี้ก็แต่งหน้าง่าย แล้วก็เป็นสีที่ขับผิว ถ้าบอกว่าแม่เป็นคนที่สมมติว่าโทรมาปรึกษาบ่อยๆอะค่ะ ก็จะเป็นแบบผิวเข้มบ้างผิวสองสีบ้างแนะนำใส่สีไหนดีนะคะ สีเหลืองเป็นสีที่ส้มว่าใส่แล้วทำให้ผิวดูสวยอะดูแบบมันดูขับผิวมันดูนวลอะมันดูผ่องอะเออใช้คำนี้ดีกว่ามันดูผ่องนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่มั่นใจนะคะ แล้วไม่มี choice ว่าแม่ผิวเข้มแม่ผิวแทนอะไรเงี้ยปรึกษาแนะนำตรงนี้เลยว่าสีเหลืองนะคะ แนะนำตรงนี้เลยว่าสีเหลืองเถอะนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจะบอกเลยว่า คนเราถ้ามั่นใจสีไหนก็ใส่ได้นะคะ สีไหนก็ใส่ได้นะคะ ใส่ได้ทุกสีคุณแม่คะนะคะ สวยหมดทุกสีแล้วแต่ชอบเอาที่เราชอบที่สุดแล้วเราจะมั่นใจหนูบอกเลยนะคะ หนูเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยไม่มั่นใจกับสีอะไรเลยนะคะ เพราะเรามั่นใจนะคะ มั่นใจแล้วเราจะ เปล่งออกมาจากข้างในแล้วมันจะสวยเองแต่ทั้งนี้งั้นก็แล้วแต่ชอบนะ ถ้าเกิดว่าแบบชอบสีชมพูอะไรเงี้ย บอกเลยชมพูลายชัดสุด ชอบแบบโทนหวานแต่เบื่อชมพูอะไปม่วงไปม่วงนี่คือแบบก็ดูแบบดูมี taste นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบไม่ใช่แบบสีแบบดาดดื่นนะ เป็นสีม่วงดอกมะเขืออ่อนอะไรอย่างงี้ หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากได้สีแบบใสๆอะไรอย่างเงี้ย สีที่แบบนานๆทีจะมาก็คือประมาณเฉดนี้เหลืองคุณแม่ลองดูลายนี่ส้มยืนให้ดูลายใช่เลยนะคะ มันเป็นสีเหลืองแล้วคือปักขาวฉลุขาวแบบเนี้ยแล้วคือสวย แต่งหน้าแดงเนาะแต่งทาปากแดงนะใช่เลยสีนี้นะคะเลิศที่สุดนะคะอ่ะสีเหลืองค่ะ790 บาทเท่านั้นนะคะ790 บาทเท่านั้นไม่แพงเลยกับงานผ้าสวยขนาดนี้บอกเลยว่าใส่ไปรับรองมีคนทักมีคนชมแน่นอนว่าเสื้อสวยนะคะลายมันไม่เหมือนใครอะลายมันแปลกลายมันเก๋อะและราคาแบบแค่นี้เองนะคะ790 บาทสวยมาก ขอบพระคุณนะคะส้มใส่ไซส์กับราคาไว้ให้ทางคลิปนะคะ ตัวนี้เป็น free size อกเสื้อ 44 นิ้วความยาว 23 นิ้วราคา 790 บาท มี 3 สีใส่ไว้ให้ เดี๋ยวขออนุญาตแปะรูปไว้ท้ายคลิปด้วยนะคะ นี่ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อาจจะแบบว่าใส่ให้ดูแค่แบบเป็นโชว์แบบให้เห็นสีนะ เพราะว่าหุ่นอาจจะเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะคะ